นี่ก็เปิดติดแล้วครับนี่นี่นี่สีน้ำเงินกระพริบนี่คือผมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วครับรุ่นนี้มันเชื่อมต่อบลูทูธได้สองอันครับมี A กับ B ครับไฟตัวนี้มันจะกระพริบทีทีทีเวลาเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อเรียบร้อย อ่าเนี่ยเรามาลองเสียงกันเลยครับอันนี้ลอง test ด้วยครับชาร์จไฟได้ถึงแปดโวลต์นะครับเดี๋ยวเขาลองลองเพลงเลยครับนี่ฮะ ครับสวัสดีครับ วันนี้มีลำโพงบลูทูธส่งมาจาก เอฟ ซี รุ่นนี้เลย ยี่ห้อนี้อยู่เลยครับอาการเสียของตัวนี้นะครับคือ เอฟ ซี แจ้งมาว่า ชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติด นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกันเลยครับนี่ลักษณะการแกะน่าจะเป็นเนี่ยครับตะแกรงมีด้านหน้ากับ ด้านหลังนะครับไม่รู้ว่าน็อตซ่อนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมขอแกะ เลยนะครับที่แกะลักษณะพวกนี้ก็คือใช้หาเป็นปิ๊ก เหล็กนะครับเซาะเข้าไปข้างๆแล้วค่อยๆแงะไล่ขอบครับ อาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับบอกเลยแกะพวกลำโพงพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันต้อง เกิดการแงะขึ้นนะครับอย่างนี้เห็นนะ นี่ เอฟ ซี เขาแกะเอาบ้างแล้วครับมันจะมีรอยแงะอยู่นะครับแต่เขาใช้อะไรแงะที่ผมไม่ไม่ไม่รู้ได้นะครับเนี่ยนะจะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย แต่ เอฟ ซี เขาบอกว่าแกะดูไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคงไม่รู้เจอตัวน็อตหรือยัง โอเคเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ ใช้ปิ๊กแข็งๆครับนี่งะ ค่อยๆไล่อย่างนี้ครับเนี่ยฮะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับเนี่ยค่อยไล่นะครับ เออคือเราเสียบลงไปเนี่ยเวลาตรงนี้เราก็ดึงขึ้นมาด้วย มันก็จะตามปิ๊กขึ้นมาครับเนี่ยค่อยๆนะฮะ เอาละครับ อ่า ตัวนี้ยังไม่เจอน็อตนะครับ แกะข้างหน้าแล้วยังไม่เจอเราต้องแกะข้างหลังอีกตัวนะครับเนี่ย เนี่ยการแกะลำโพงบลูทูธนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรู้ว่าน็อตอยู่ตรงไหนครับอย่างรุ่นที่เราไม่เคยแกะเนี่ยอย่างเราเราแกะตัวนี้ตัวแรกอะเรารู้แล้วตัวต่อไปถ้าแบบนี้มาเราก็รู้แล้วว่าจะอยู่ด้านนี้ อันนี้คงลองแกะดูก่อนไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะฮะลักษณะการแกะจะเหมือนกันนะฮะ เสียบลงไปให้ลึกครับพยายามเนี่ยเสียบไปให้ลึกครับ นี่เป็นตะแกรงเหล็กด้วยครับมันก็เลย เป็นตะแกรงผ้าต้องระวังเนี่ยฮะเราจะเจอแล้วครับเห็นไหม จะมีน็อตอยู่นะครับอันนี้น็อตเขาจะเป็นน็อต น่าจะเป็นสี่แฉกนะครับ เดี๋ยวผมก็แกะน็อตขอแกะน็อตก่อนนะครับ ครับ ครับนี่ก็แกะนะครับ อันนี้ต่อไปเราก็เปิดนี่ครับ เปิดด้านข้างครับเนี่ยผมจะมีเป็นรอยตะเข็บอยู่นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าน็อตอยู่ด้านนี้ก็จริงอยู่แต่ไม่รู้มันล็อกจากด้านนี้ลงไปหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจเดี๋ยวเราขอลองค่อยๆลองแงะๆดูก่อนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ครับนี่ฮะตอนนี้เราเจอเปิดนี้เปิดตัวด้านหลังออกมาอีกตัวนะครับ แล้วก็จะเจอชุดบอร์ดแล้วครับชุดบอร์ดจะอยู่ด้านหลังนี่ครับ ด้านหน้าเนี่ยฮะด้านหน้าก็จะทะลุถึงกันนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็ทะลุถึงกันอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหน้าเรายังไม่ยุ่งไปยุ่งมันครับยังไม่ได้แกะแบต ก็ใส่ไว้ก่อนปกตินะครับ มันจะมีนี่ครับมีสายแพรนี่ครับลำโพงบลูทูธที่มีสายแพรนี่จะอันตรายนิดนึงนะครับแกะอะไรต้องระวังนะครับ เพราะสายแพรจะวิ่งมาเนี่ยครับคุมสวิตช์ปุ่มพวกนี้นะครับก็มันจะมีนี่ฮะมันมีซ็อกเก็ตอยู่อย่างนี้นะครับนี่ฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอวัดแกะแบตออกมาวัดไฟก่อนนะครับว่าแบตมันมีไฟไหม ลักษณะการวาง สายแพรซ็อกเก็ตอย่างนี้ครับ เราไม่สามารถถอดซ็อกเก็ตถอยหลังไว้ได้ครับเพราะมันติดเนี่ยติดข้างฝานะครับ เราต้องแกะบอร์ดนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับนี่ฮะ พอจะแกะบอร์ดขึ้นมาต้องบัดกรีนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นบลูทูธรุ่นเก่าครับจะไม่มีใช้ปลั๊กเสียบใช้บัดกรีติดกระบอร์ดเลยนะครับเห็นไหม ก่อนอื่นต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเลยครับอันนี้จะเป็นไฟแบตนะครับนี่สองเส้นนี้ดำดำกับแดงนี่คือไฟแบตนะครับมันจะมีไฟแบต แล้วก็ไฟสายลำโพงนะครับนี่ฮะ สายลำโพง นี่ฮะก่อนอื่นต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ กันพลาดครับกันพลาดนี่อันนี้คือไฟแบตนี่ครับไฟแบตอยู่นี่เลยนี่ บวกลบนี่ครับ แล้วก็อันนี้ครับไม่รู้ว่า เอฟ ซี เข้าไปทำ คอยตัวนี้แตกนะครับคอยแตกตัวหนึ่งนะครับนี่ฮะไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่า บัดกรีพวกนี้สายพวกนี้ออกให้หมดก่อนเลยครับเพื่อจะยกบอร์ดขึ้นมาแล้วก็ถอดสายแพรนะครับ ก่อนอื่นขอบัดกรีตะกั่วเอ้ยบัดกรีแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ลอง ตุ้นแบตแล้ว กดว่า แบตมีไฟแล้วประมาณเจ็ดโวลต์ลองเอามาเสียบใส่ชาร์จเลยว่าไฟไม่มาแล้วก็แบตนี้ถูกดูดคายออกไปหมดเลยครับ เลยได้ต้องทำการแกะบอร์ดออกมาครับเพื่อจะเช็ควงจรการชาร์จกันครับเพราะตอนนี้ หมุนวงจรชาร์จจะเสียนะครับแล้วก็มีตัวนี้เนี่ย ตัวคอยตัวนี้แตกหนึ่งตัวนะครับ นี่เราต้องแกะบอร์ดกันเลยนะครับ ครับเนี่ยเราก็จะได้ส่วนนี้ครับอันนี้จะเป็น ไฟแบตครับเดี๋ยวเราจะกระตุ้นไฟเข้าไปใหม่ครับ เพราะว่า วงจรชาร์จก็จะเสียครับมันจะดูดไฟมาเนี่ยจะมี ไอ ซี ขึ้นนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ไอ ซี น่าจะเป็น ไอ ซี คุมการชาร์จครับตัวนี้ ถ้าเสียไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรหรือเปล่า หรืออาจจะต้อง DIY หรืออาจจะต้องแปลงใช้ไฟผ่านอะแดปเตอร์เลย โดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ต่อตรงไปเลยครับแต่ที่รู้คือตัวนี้มันแตกครับคอยตัวนี้แตกไม่รู้มัน ขาดหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองวัดก่อนนะครับจากการที่เราตรวจเช็คบอร์ดดูนะครับ บอร์ดเขาโดนน้ำมานะครับดูสังเกตตัวนี้ครับขามันจะเลอะหมดแล้วครับ คือบอร์ดไม่สะอาดอะเหมือนมีคราบน้ำคราบขี้ผงเต็มเลยครับ ไม่รู้ว่าช็อตอะไรมามั่งครับ ดูจากขาแล้วมันจะมีเป็นพวก สนิมขึ้นแล้วครับสนิมขาวสนิมเขียวโดนน้ำครับแล้วก็ฮะ ลายปิ้นร่อนแล้วครับเนี่ยฮะลายปิ้นยังไงคือลายปิ้นมันเริ่มพองแล้วที่เขาเคลือบไว้นะครับ ไอ้เขียวๆที่เคลือบทองแดงมันพองแล้วครับแล้วมันจะเป็นสนิมข้างใต้เนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นสนิมครับข้างใต้เนี้ย ก็เดี๋ยวขอลองล้างดูก่อนครับล้างบอร์ดดู อ่าตอนนี้ก็เจอจุดเสียนะครับตอนแรกอ่าบอร์ดมันจะช็อตเลยครับใช้มิเตอร์เข็มวัดนะฮะ วัดบวกลบนี่เข็มมันจะตีขึ้นนะครับมันช็อตครับ หาอยู่สักพักครับนี่ฮะดูนี้เลยเออนี่ครับ ตัวนี้เสีย มันช็อตนี่ไฟชาร์จจะไม่มาตัวนี้ไฟชาร์จ ห้าโวลต์มาแล้วนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เสีย ไอ ซี ตัวนี้ช็อตครับ ขยับออกแล้วก็ลองวัดดูก็ไม่ช็อตแล้วครับแล้วก็ลอง จ่ายไฟตรงเข้าบอร์ด เปิดติดไฟ สีฟ้าติดแล้วครับไฟชาร์จสีแดงโอเค ก็เดี๋ยว ค่อยเช็ค ดูตัวใกล้เคียงด้วยว่ามีตัวไหนที่มัน จะเสียไหม นะครับมันจะได้เปลี่ยนไปเลยตอนนี้ว่าเราต้องมาหาค่าตัวนี้ก่อน ยังไม่รู้ค่าเท่าไหร่ต้องใช้ตัวลักษณะใกล้เคียงนะครับ ไอตัว C พวกนี้มันจะดูหาค่ายากนิดนึงครับ เนี่ยหามาเปลี่ยนตัวนี้ก็เป็นอันใช้งานได้นะครับ คือถ้าไม่ใส่มันก็ได้นะครับจ่ายไฟมาแต่ว่าไฟมันจะไม่นิ่งครับ C นี่ช่วยเรื่องหนึ่งเรื่อง คุมไฟให้มันนิ่งครับแล้วก็เป็นตัวเก็บประจุไฟครับไฟจ่ายมาเข้าแบตชาร์จนี่มันจะได้มี ตัวประจุเก็บประจุอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้เราก็นี่ครับ กำลังทดลองทำการชาร์จอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราชาร์จสักชั่วโมงนะครับ อันนี้ชาร์จอยู่ประมาณเจ็ดโวลต์พอดีกระตุ้นกระตุ้นแบตเข้าไปมีอยู่เจ็ดโวลต์กว่าครับตอนนี้ที่เราชาร์จให้ก็รอ ลองชาร์จดูให้ไฟนี้ตัด โอเคครับ นี่ก็เปิดติดแล้วครับนี่นี่นี่ไฟสีน้ำเงินกระพริบนี่คือผม เอ่อ ไอเชื่อมต่อบลูทูธแล้วครับรุ่นนี้มันเชื่อมต่อบลูทูธได้สองอันครับมี A กับ B ครับ เมื่อกี้เปิดเข้ามาแล้ว A ถึง เอฟ ซี น่าจะใช้อยู่นี่ผมกดเข้า B ก็ ไฟตัวนี้มันจะกระพริบทีทีทีเวลาเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันเลยครับอันนี้ลอง test ด้วยครับว่า มันสามารถชาร์จได้แล้วก็เนี่ยฮะตอนนี้แบต ชาร์จไฟได้ถึงแปดโวลต์นะครับ แล้วก็ อันนี้เปิดจากแบตเตอรี่เลยนะครับเดี๋ยวเขาลองลองเพลงเลยครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับเสียงดังฟังชัด โอเคครับเดี๋ยวเราจะประกอบ ฮะ เบาได้นี่ฮะ โอเคเบาได้ เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบแล้วก็ลอง test กันอีกทีนะครับแบตเตอรี่ว่ามันจะใช้ได้ จนหมดแล้วก็ชาร์จกลับเข้ามานี่มัน ยังแบตยังดีอยู่หรือเปล่านะครับเปิดใช้ สองชั่วโมงแบตยังไม่หมดเลยครับก็แสดงว่าถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ชาร์จกลับเข้าได้ปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาประกอบกับ แล้วก็ test อีกสักครั้งสองครั้งครับเปลี่ยนสายแบตเตอรี่ก่อนนี่ คือที่เอาสายแบตเตอรี่มาต่อเป็นสายยาวคือมันจะสะดวกต่อการทำงานครับแล้วก็อย่างเราไม่ต้องบัดกรีเข้าตรงนี้เข้าออกบ่อยแล้วปลายเดี๋ยวปลายมันจะแตกนะครับ ต้องบัดกรีใส่เรียบร้อยนะครับอันนี้ครับถึงจะใส่ลงไปได้ไม่งั้นถ้าใส่ลงไปแล้วบัดกรีมันจะลำบากครับโอเคนะครับ ครับนี่ก็มาประกอบ สีฟ้าครับ ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกดเปิดดู เห็นไหม มันก็ตุ๊ดนะครับตุ๊ดแล้วเราก็เชื่อมต่อเลยครับ ตุ๊ดเลยเชื่อมต่อ อี ดี เอ็ม เลยที่เชื่อมไปทีละเชื่อมอีกทีนึงอ่ะ
Connected.
มา connect ติดแล้วนะครับ นี่ครับ เสียงดัง เราได้ เสียงดังฟังชัดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบนี้เวลาเสียบชาร์จเนี่ยมันจะตัดดับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบชาร์จให้ดูนะครับ ป๊าบปิดเครื่องมันมีไฟแดงพริบสามทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เครื่องตกน้ำไปด้วยนะครับ เครื่องโดนน้ำก็โหทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ยเสียบชาร์จปั๊บเนี่ยไปนี่เวลามันเต็มมันก็จะกระพริบปั๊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 บไม่แน่ใจเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ฮะ นี่แบตยังเต็มอยู่ครับ มันจะเริ่มนะกระพริบบ้างคือมันจะเต็มครับ อันนี้มันชาร์จแบตเต็มที่ได้ที่แปด จุดสอง แปดจุดสามโวลต์นะครับ มันกระพริบปิ๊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 บทีคือผมว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของมันอย่างนี้นะครับปั๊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 บแล้วมันก็ ตือเต็มแล้วเราก็ชักที่ชาร์จออกแล้วก็เปิด เปิดฟังได้สองชั่วโมงยังไม่หมดครับ อันเนี้ยผมเปิดดูเมื่อวานนี้ test สองชั่วโมงจนเบื่อแล้วอ่ะมันยังไม่หมดนะครับ ก็โอเคว่าถือว่า ใช้ได้ครับ เห็นนะครับ ปึ๊บฮะ พอปุ๊บเรียงพงจะสั่นบุ๊บหน่อย connect ติดแล้วครับ เชื่อมต่อง่ายครับอันนี้ เสียงได้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลำโพงบลูทูธยี่ห้อนี้เลยครับ เป็นเครื่องจีนแต่มีคุณภาพครับ เครื่องหนักปึงเลยครับ ก็ ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปนี้คลิปแนวนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดมีลำโพงบลูทูธเสียมาซ่อมที่อื่นแล้วไม่ได้ก็ลองส่งมาครับ ลองส่งมาซ่อมหรือทักมาครับ ทักมาถามได้ครับ ใต้คลิปเลยครับ ว่าการเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอซ่อมได้ไหมก็ลองส่งมาเช็คกันดูนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ